ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกคนนะจ้านะ พบผมครับเฮียหมีที่รักทุกคนนะช่องนี้เป็นช่องของเฮียหมีที่รักฝากกด subscribe กันด้วยนะมามาจัดในเกมลูกรักในช่วงเวลาของ Lucky Time ทุกคนนะ โบะมาเป็นลุงสองพาเพลินแจ้งเกมเข้ามามีเกมอาแปะ Caishen wins ด้วยนะครับนะในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นและชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะแตกดีแบบบุบะโบชะโบเชะแบบนี้ทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงว่ามันก็เพิ่มโอกาสในในการแตกได้ดีกว่าช่วงเวลาอื่นๆเท่านั้นนะครับเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดกันเลยจ้าตอนนี้มันเป็น วี สี่ แล้วนะ กลุ่มของเราเป็น วี สี่ แล้วนะโอ้โหสมาชิกเยอะแยะมากมายเลยครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นงดเล่นตามนะครับนะมาไปกันเลยกับอาแปะ Caishen wins ลูกลากของเรานะครับนะ go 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 ฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโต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 เพื่อนไปกับทุน สามพันเจ็ดร้อย นะไปนะ bet เช็คไลน์กันสักสองสามรอบก่อนเลย โบะไม่ต้องพูดเพลงทำพร่ำเลยทุกคนนะมา โอเคเพื่อนๆครับมาจัดโบะโอ้โหลูกฉาบลูกฉาบ ลูกสิบได้อยู่ว่าไงขอ โอ้ยมาไปเลย ไปเลยเพื่อน โบะทุกของนี้ไป จัดที่ bet สิบก่อนแล้วกันนะเพื่อนเริ่มนะมาฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่นะไป อุ๊ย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 หมุนแบบนี้ว่าแล้วหมุนแบบนี้ว่าแล้ว หมุนแบบนี้ว่าแล้วขอจัดต่อเลย โบะมา ไปฮะ โอ้โหหมุนแบบนี้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โบะหอย เพื่อน love เพื่อน love ได้อยู่ลูกฉาบ โอ้โหดูดิ bet สิบลงช่องดำหมดเลยอ่ะ bet สิบลงช่องดำหมดเลยนะ ขอลองดู bet ยี่สิบแล้วกันไป มันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าเอาไป Caishen wins เจ๊งกับบองบองแบงมาสองสามรอบแล้วนะ อาแบก Caishen wins อาจจะไม่ใช่ลูกรักแล้วมันไม่คงไม่ใช่ลูกรักแล้วแหละ ไม่น่าจะใช่ลูกรักแล้วแหละเพื่อน เยอะแวววับเลยพาทุนมาสามพันเจ็ดยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้เข้าเล่นเลยทุกคนคิดดูดิ ทุกคนคิดดูดิเออ มา ไปฮะ โอ้ย โบ โอเคได้อยู่ ขออีกสักหนึ่งหมุน โอเคได้อยู่ครับมาแปดคูณสิบสองเอ้ยแปดคูณสิบสี่ไป โหได้เล่นสักทีแต่ไม่รู้ว่าได้เล่นแล้วมันจะแตกโบ๊ะบะหรือเปล่าทุกคนนะ โอ้โหได้อยู่ลูกเคว่าไงลูกเจโบ๊ะไหมอาย โบ๊ะได้อยู่ขอลูกเจ ลูกคิวโอ้ยมาขอต่อเนื่องเลย ขอต่อเนื่องเลยเพื่อน โบ๊ะได้อยู่ประทัดมาขอลูกเจโอ้โหดูลูกสิบมาดิ ยังขาดทุนเลยอ่ะประทัดดอกนี้ว่าไงห้าร้อยสี่ โอ้โหดูหน้าสิงโตไปอยู่ข้างหลังทำไม ห้าร้อยสี่ไปก่อนแล้วกันนะ แต่ก็ยังเจ๊งกับบ้องบ้องแบงอยู่เลยนะครับนะ ต่อเนื่องเลยนะมา โบ๊ะดอกนี้ว่าไง ฟลับฟลับฟลับดอกนี้ได้อยู่ของานดีๆหน่อยโอ้โห ของานดีๆก็ไม่ได้เลย โอ้โหดอกสุดท้ายไม่คำนวณนะ ดอกสุดท้ายไม่คำนวณเลยนะ มา อุ๊ยดอกนี้ว่าไงเพื่อนโบะ อ๋อย ฉาบ มา ต่อเนื่องเลย ไปฮะ อีโอ้โหเพื่อน ไอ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 ไปต่อเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อาแปะแข็งจังเลยอาแปะ โอ้โหเพื่อนอาแปะ Caishen wins เฮียทุนสามมันเจ็ดเหลือสิบห้าบาท โอ้โห โอ้โห โอเคจบเลิกบายจุ๊บโอ้โหเซ็ง